หนึ่งในปัญหาที่ตามมาจากการติดเชื้อโควิด-19
สภากาชาดไทยออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราขาดแคลนเลือด
การบริจาคโลหิตลดลงเป็นอย่างมากเลยค่ะ
สภากาชาดไทยนะคะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้ป่วยโดยผู้ที่สนใจจะมาบริจาคเลือดที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย
ผู้ที่มาบริจาคส่วนใหญ่บอกว่าหลังทราบข่าวว่าโลหิตขาดแคลนก็เลยตัดสินใจเดินทางมาร่วมบริจาค
ซึ่งเลือดที่รับบริจาคจาก1คนสามารถนำไปช่วยได้อีก3คนนะคะ
นับตั้งแต่วิกฤตการณ์โควิด-19 แพร่ระบาดหนักในหลายพื้นที่ และกินเวลามาอย่างยาวนาน สร้างความบอบช้ำในหัวใจคนไทยนับแรมปี โควิด-19 สร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ทำให้การท่องเที่ยวซบเซา ส่งผลกระทบต่อวิถีความเป็นอยู่ของทุกครัวเรือน เครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีพ แต่เหนือสิ่งอื่นใดยังมีสิ่งสำคัญที่ไม่น้อยไปกว่าอาหารหรือยารักษาโรค และมีความเชื่อมโยงกับชีวิตผู้ป่วย นั่นก็คือโลหิตหรือเลือด เลือดที่โรงพยาบาลร้องขอมายังศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย เพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ แต่ในปัจจุบันสถานการณ์โควิด-19 ยังคงทวีความรุนแรง รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย กล่าวว่านับตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด-19 การบริจาคโลหิตทั่วประเทศลดลงอย่างมาก วิกฤตในครั้งนี้รุนแรงกว่าในรอบปีที่ผ่านมา มีการขาดแคลนสะสมยาวนาน จึงมีผู้ป่วยที่ต้องเลื่อนการผ่าตัดและการรักษาพยาบาลออกไปอีกเป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศขาดแคลนโลหิตนี้ส่งผลอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ผู้ป่วยโรคเลือดจำเป็นต้องรับโลหิตครั้งละ 1-2 ยูนิต ทุก 3-4 สัปดาห์ หากไม่ได้รับโลหิต ผู้ป่วยจะมีภาวะซีด อ่อนเพลีย มีปัญหาในการดำรงชีวิต ผู้ป่วยผ่าตัด ผู้ป่วยมะเร็ง ที่จะต้องถูกชะลอการรักษาออกไปอย่างไม่มีกำหนด ผู้ป่วยอุบัติเหตุที่จำเป็นต้องใช้โลหิตในการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน เช่น เลือดออกในสมอง มีภาวะเลือดออกในช่องอกหรือช่องท้อง หรือผู้ป่วยกระดูกหักซึ่งมีเกือบทุกวัน และเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตจำนวนมาก